ป่าผี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ป่าผีในตอนนี้เป็นตอนที่สองแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังกันต่อได้เลยครับ หลังจากที่พรานดำกำลังเดินเข้าไปหาผีป่า พรานหมายก็เตรียมยิงผีป่าด้วยกระสุนอาคม ส่วนคุณลุงก็ปลุกเสกควายธนู เฮ้ยไอ้ดำ เอ็งอย่าเดินเข้าไปหาพวกมัน พรานหมายร้องตะโกนขึ้นสุดเสียง แล้วคุณลุงก็ปล่อยควายธนูออกไป ทันทีที่ควายดินเหนียวปั้นถูกปล่อยออกไป ข้างล่างห้างก็ปรากฏร่างร่างหนึ่ง ยืนทะมึนหายใจฟืดฟาด เขางงยาวแหลมคม ทันใดนั้นร่างนั้นก็กระโจนเข้าใส่ผีป่ากลุ่มนั้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ควายธนูกระโจนผ่านหน้าพรานดำไป พรานดำก็ได้สติ พอได้สติพรานดำก็ถึงกับร้องเสียงหลง แล้วก็หันหลังกลับเตรียมวิ่ง ผีป่าชายร่างใหญ่ร่างหนึ่งที่อยู่ใกล้พรานดำก็กระโจนเข้าใส่พรานดำในทันที ในชั่วเสี้ยววินาทีนั้นเอง เสียงกัมปนาทของปืนก็ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่า เสียงนั้นมาจากพรานหมายที่เล็งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว พอสิ้นเสียงปืนร่างนั้นก็กระเด็นถอยหลัง แล้วก็ค่อยๆสลายหายไป พรานดำรีบตะเกียกตะกายปีนขึ้นห้าง ในระหว่างนั้นมีผีป่าหลายตนวิ่งตามหลังพรานดำมา พรานดำใช้เวลาไม่นานก็ขึ้นมาถึงบนห้าง คุณลุงบอกพรานดำว่า ไอ้ดำ เอ็งตั้งสติไว้ก่อน เอานี่น้ำดื่มซะ ตอนนี้ผีป่ากลุ่มใหญ่กำลังช่วยกันลุมเล่นงานควายธนู พรานหมายหันมาถามคุณลุงว่า เอาไงดีวะ อีกไม่นานควายธนูคงเอาไม่ไหว ตอนนี้คุณลุงเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว ทั้งที่อากาศในป่าลึกหนาวจัด แล้วพรานดำที่นั่งพักเหนื่อยอยู่ก็พูดขึ้นมาว่า ข้าว่าเป็นแบบนี้เราทั้งสามคนคงไม่รอดถึงเช้าแน่ คำพูดของพรานดำดูเรียบๆ แต่ผู้ที่ได้ยินถึงกับขนหัวลุก แล้วเอ็งมีวิธีไหมล่ะ พรานหมายถามพรานดำ ในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังคุยกันนั้นเอง เสียงอะไรบางอย่างก็ดังขึ้น เสียงนั้นเป็นเสียงเหมือนของแข็งหัก เสียงดังขึ้นสองครั้งติดๆกัน ทั้งสามคนหันมองไปยังต้นเสียงในทันที ภาพที่เห็นทำเอาขนลุกไปทั้งตัว ควายธนูของคุณลุงตอนนี้เขาหักทั้งสองข้าง เสียงที่ดังขึ้นนั้นคือเสียงเขาควายธนูหัก ทั้งสามคนมองหน้ากันอีกครั้ง ตอนนี้ใบหน้าของทั้งสามคนซีดเผือด พวกเอ็งเหลือกระสุนอาคมกี่นัด พรานดำเป็นคนถามขึ้น ข้าเหลืออยู่9 นัด พรานหมายตอบ ของข้าเหลือ12 นัด คุณลุงตอบพรานดำของข้าก็เตรียมมาแค่10 นัด ตอนนี้เราสามารถยิงได้31 ครั้ง จะรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่กระสุนอาคม31 นัดนี่แหละ ในขณะเดียวกันใต้ห้างก็เต็มไปด้วยผีป่าที่มาจากทั่วสารทิศ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีไม่ต่ำกว่า100ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว พรานดำถามขึ้น ตี 2คุณลุงเป็นคนตอบ เราเผชิญหน้ากับพวกมันมา2 ชั่วโมงแล้ว อีก4 ชั่วโมงก็จะเช้า แล้วจู่ๆพรานหมายก็พูดขึ้นว่า พวกเอ็งว่ามันแปลกไหมล่ะ แปลกยังไงวะ ถึงผีป่าพวกนั้นจะมากันมากมาย แต่ก็ไม่มีตัวใดเลยที่คิดจะเข้ามาใกล้ต้นไม้ต้นที่เราอยู่ และที่สำคัญคือไม่มีตนใดกล้าเข้ามาใกล้บริเวณต้นไม้เลยด้วยซ้ำมีแต่พยายามหลอกหลอนเราอยู่บริเวณโดยรอบ และก็สะกดเราให้ลงไปหาเท่านั้น เออจริงว่ะข้าลืมสังเกตไป คุณลุงกับพรานดำพูดขึ้นพร้อมกัน ถ้างั้นเราก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ ว่าเราจะรอดจากคืนนี้ไปได้ ถ้าไม่มีใครลงจากห้าง พวกเอ็งก็ระวังมันสะกดดีๆล่ะ พรานดำเตือนเพื่อนขึ้นมา แล้วเวลาก็ล่วงไปเป็นลำดับ ทั้งสามคนก็นั่งหลับนกกอดปืนอยู่บนห้าง ในระหว่างที่นั่งหลับนกอยู่นั้น คุณลุงก็รู้สึกว่าตัวเองมองลงไปข้างล่าง แต่ก็ไม่เห็นผีป่าพวกนั้นแล้ว เห็นแต่คนแก่คนหนึ่ง สวมชุดสีขาว ยืนอยู่บนหลังสัตว์ชนิดหนึ่ง พอคุณลุงจ้องมองดีๆก็รู้ได้ทันทีเลยว่า สัตว์ตัวนั้นคือเสือโคร่งใหญ่ ซึ่งสิ่งที่ทำให้คุณลุงถึงกับช็อกก็คือ เสือโคร่งใหญ่ตัวนั้นมีสีดำสนิท ตัวใหญ่ราวกับกระทิงโทน แล้วชายแก่นุ่งขาวห่มขาวคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า คืนนี้พวกเอ็งปลอดภัยจากผีพวกนั้นแล้วล่ะ เพราะข้าได้ไล่พวกมันไปหมดแล้ว แต่จงจำคำพูดข้าไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าพรุ่งนี้พวกเอ็งออกจากป่านี้ไม่ได้ พวกเอ็งสามคนจะไม่มีโอกาสกลับออกไปอีก หลังจากพระอาทิตย์สาดแสงพวกเอ็งจงเร่งเดินทางไปยังทิศตะวันตก พูดจบชายแก่คนนั้นก็หายไป คุณลุงสะดุ้งตื่น ในขณะเดียวกันพรานดำกับพรานหมายก็สะดุ้งตื่นเหมือนกัน ทั้งสามคนมองหน้ากันเหมือนว่าจะมีอะไรเล่าให้กันฟัง แล้วคุณลุงจึงเล่าขึ้นเป็นคนแรก คุณลุงเล่าเรื่องราวที่เห็นในความฝันให้กับเพื่อนทั้งสองคนได้รับฟัง ทั้งสองคนถึงกับอึ้งในสิ่งที่คุณลุงเล่า เพราะสิ่งที่ทั้งสองคนกำลังจะเล่าคือเรื่องเดียวกัน กับที่คุณลุงเล่าให้ฟังเมื่อครู่นี้ ท่านน่าจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขา หรือไม่ก็คงเป็นเทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาต้นไม้ที่เราอยู่นี่ เพราะเมื่อคืนก็เห็นว่าไม่มีผีป่าตัวใดกล้าเข้ามาใกล้ต้นไม้ต้นนี้เลย แต่ว่าทางที่ท่านบอกมันคนละทางกับทางที่เราเข้ามาเลยนะ พรานหมายพูดขึ้น นั่นน่ะสิ เอาไงดีล่ะ พรานดำขอความคิดเห็น คุณลุงนั่งนิ่งฟังเพื่อนทั้งสองคนให้เหตุผลสักพักแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ข้าว่าน่าจะเชื่อตามที่ท่านบอกนะ พวกเอ็งลองคิดดูสิ เมื่อคืนท่านคอยช่วยเหลือเราอยู่ แถมยังไล่ผีป่าพวกนั้นไปให้อีก ถ้าท่านไม่หวังดีกับเราท่านจะมาช่วยเราทำไม เอ็งพูดก็มีเหตุผล ถ้างั้นก็เอาตามที่เอ็งว่านี้แหละ ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะ ตี 5:45 แต่ฟ้ายังมืดอยู่เลยนะ หมอกก็ลงหนาอยู่ แล้วคงต้องรอให้แสงแดดสาดแสงก่อนถึงจะออกเดินทางตามที่ท่านได้บอกมา แล้วทั้งสามคนก็มองไปบริเวณโดยรอบ ตอนนี้เริ่มได้ยินเสียงไก่ป่าขันเป็นระยะ ทั้งสามคนมองหน้ากันอีกครั้งพร้อมกับถอนหายใจ แล้วพรานหมายก็พูดขึ้นมาว่า ถ้ากลับออกไปจากป่านี้ได้ข้าจะบวชทดแทนคุณ และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสัตว์ที่ข้าเคยล่า ข้าก็คิดไว้เหมือนกันกับเอง ข้าก็ด้วย ถ้าเราทั้งสามคนรอดกลับออกไปได้เราบวชพร้อมกันเลยนะ ตกลงตามนั้น ถ้าเรารอดกลับไปได้นะ พรานดำพูดขึ้น นี่ฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นแล้ว พวกเองเตรียมตัวเถอะเราจะได้ออกเดินทางกัน ทบทวนเส้นทางหน่อยนะ ท่านบอกเราว่าให้เราเดินทางไปทางทิศตะวันตกใช่ไหม ใช่ ถึงจะยังไงเราทั้งสามคนก็ต้องรอดกลับออกไปให้ได้ เตรียมตัวออกเดินทาง และเรื่องราวทั้งหมดก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ติดตามต่อในตอนหน้า หากผู้อ่านถ่ายทอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ